24 มีพระโลมาขุมละเส้นเสมอไปทุกขุมขน วงเล็บลักษณะที่ 13 25 มีพระอุณาโลมเกิดขึ้นที่ระหว่างพระโขนง วงเล็บลักษณะที่ 31 ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ตถาคตเป็นมนุษย์ในภพชาติก่อน ละการพูดเท็จ เว้นขาดจากการพูดเท็จ พูดแต่คำสัตย์ ดำรงคำสัตย์ มีถ้อยคำเป็นหลักฐาน เชื่อถือได้ ไม่พูดลวงโลก เพราะกรรมที่ได้ทำการสะสมพอกพูนเอาไว้ หลังจากตายไป ตถาคตจึงไปเกิดในสุคติโลกสวรรค์ ครั้นจุติจากโลกสวรรค์นั้นแล้วมาเกิดเป็นมนุษย์ จึงได้มหาปุริสลักษณะสองประการ คือ 1 มีพระโลมาขุมละเส้น เสมอไปทุกขุมขน 2. มีพระอุณาโลมเกิดขึ้นระหว่างพระโขนง มหาบุรุษถึงพร้อมด้วยลักษณะเช่นนั้น ถ้าอยู่ครองเรือนจะได้เป็นพระเจ้าจักรพรรดิ เมื่อเป็นพระราชาจะได้ผลข้อนี้ คือเป็นที่ประพฤติตามของชนหมู่มาก ที่เป็นพราหมณ์ คหบดี ชาวนิคม ชาวชนบท โหราจารย์ มหาอำมาตย์ แม่ทัพเหล่าทหาร นายประตู อำมาตย์ พระราชาผู้อภิเษกแล้ว นายบ้าน และพระราชกุมาร ถ้าหากว่ามหาบุรุษทรงออกจากเรือนบวชเป็นบรรพชิต จะได้เป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า ผู้กำจัดกิเลสได้แล้วในโลก เมื่อเป็นพระพุทธเจ้าจะได้ผลข้อนี้ คือ เป็นที่ประพฤติตามของชนที่เป็นภิกษุ ภิกษุณี อุบาสก อุบาสิกา เทวดา มนุษย์ อสูร นาค และคนธรรพ์ พระผู้มีพระภาคได้ตรัสกรรมที่สมควรกับมหาปุริสลักษณะเช่นนี้ไว้แล้ว พระโบราณกะเถระทั้งหลายจึงกล่าวคาถาประพันธ์ในลักษณะนั้นว่า ในชาติก่อนๆ พระมหาบุรุษมีปฏิญญาสัจจะ มีพระวาจาไม่เป็นสอง เว้นคำเหลวไหล ไม่พูดให้คลาดเคลื่อนแก่ใครๆ ตรัสคำจริงแท้แน่นอน ทรงมีพระอุณาโลมสีขาวสะอาดอ่อนนุ่ม เกิดในระหว่างพระโขนง และไม่มีพระโลมาเกิดสองเส้น ในขุมเดียวกัน ทั่วพระสรีระสะพรั่งไปด้วยพระโลมาขุมละเส้นเท่านั้น พวกผู้รู้พระลักษณะฉลาดในนิมิตเป็นจำนวนมาก มาประชุมกันแล้วทำนายพระมหาบุรุษนั้นว่า พระอุณาโลมตั้งอยู่ในตำแหน่งที่ดีโดยนิมิตบ่งชัดว่า ชนเป็นอันมากจะประพฤติตามพระองค์ผู้มีลักษณะเช่นนี้ พระมหาบุรุษแม้ทรงเป็นคฤหัสถ์มหาชนก็ประพฤติตาม เพราะกรรมที่ทรงทำไว้มากแล้วในชาติก่อน แม้พระมหาบุรุษผู้ไม่มีความกังวลออกบวชเป็นพระพุทธเจ้าผู้ประเสริฐยอดเยี่ยม หมู่ชนก็จะประพฤติตาม